สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ตลอด1ปีที่ผ่านมาเราได้ยินคนเตือนเสมอนะครับว่าโลกของเราใบนี้จะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากการระบาดของโควิด -19 ความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในทุกส่วนของโลกทำให้ทุกสังคมต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่เรียกว่า New Normal หรือว่าชีวิตวิถีใหม่ และสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นท่ามกลางความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและทางทหาร ทันโลกกับ Thai PBS World คืนนี้เราจะคุยกับคนที่เราเชื่อว่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าโลกของเรากำลังจะต้องเผชิญกับอะไร คุณศุภชัย พานิชภักดิ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และเป็นอดีตเลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา และอดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกหรือ WTO และผมเชื่อแน่ว่าคำถามที่อยู่ในใจของเกือบทุกคนก็คืออะไรจะเป็นผลกระทบที่รุนแรงและใหญ่ที่สุดทั้งในสถานการณ์เฉพาะหน้าและในระยะยาวจากโรคระบาดนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์โลกาภิวัตน์และวิถีชีวิต
มันจะมีผลอย่างยิ่งต่อ การจัดสรรการลงทุน ของโลกต่อไปในอนาคต เงินที่ต้องลงทุนไปในเรื่องของ สุขภาพเรื่องของการวิจัย การแพทย์ เรื่องของการทำเรื่อง ของ genetic engineering ตัวที่มาทำให้เกิด mRNA ที่เป็น เทคโนโลยี ของไฟเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ Life Science พวกนี้ อันนี้มันจะเปลี่ยนโฉม ภาพของเศรษฐกิจ ไปมากเลย คือสมัยก่อนตัว เริ่มต้นผลักดันเนี่ยมันเคยเป็นสมมติโบราณไปเลยคือเป็นเรื่องสิ่งทอผ้า เสร็จแล้วมันก็เป็นเรื่องการต่อเรือ เสร็จแล้วมันก็เป็นรถยนต์เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ IT ผมว่าต่อไปอนาคตเนี่ยอนาคตคือเรื่องของ health economics ซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ส่วนในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ผมคิดว่าภูมิรัฐศาสตร์ของอำนาจ ทางการทหารอำนาจทางด้านการเศรษฐกิจนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะอำนาจทางของพวกนี้เนี่ยในที่สุดแล้ว มันไม่จีรังมันไม่ได้ช่วยทำให้ คนมีอายุยืนขึ้นคนไม่ช่วยทำให้คนสามารถอยู่รอดได้ภายใต้ สภาวะการซึ่งผมว่าเราต้องคาดว่า ผมเพิ่งอ่านบทความมาเขาบอกมีตัวไอ้ไวรัสอยู่ประมาณเป็นหมื่นตัว ที่มันคอยดักรออยู่ว่าถึงเวลาหนึ่งที่มันจะพัฒนากำลังมาเกาะเราได้เนี่ย มันมีเป็นหมื่นตัวนั่นคือสมรรถภาพของเราก็เช่นเดียวกันเนี่ย ถ้าเผื่อเราสามารถครอบครอง เทคโนโลยีนะครับในการที่ จะนำยารักษามาให้เร็วที่สุดได้ปัญหาคือมันไม่ใช่ว่าจะนำยารักษามาให้ได้มันได้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องมาให้เร็ว เพราะว่าไอ้ตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยขณะนี้เนี่ยมันเห็นชัดนะครับว่า สมัยก่อนเราผลิตยามาแก้เรื่องไวรัสต่างๆเนี่ย ใช้เวลาเป็นบางที10 ปี ของ HIV AIDS ก็20 ปียังไม่มีเลยแต่ว่าเชื้อหวัดนี่ก็เป็น 2-3 ปีทีขณะนี้เนี่ยที่เราทำเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสเนี่ยมัน11 เดือนเนี่ยน้อยกว่าปีเนี่ย อันนี้มันเป็นตัวอย่างสำคัญว่า มนุษย์เนี่ยสามารถทำได้แล้วขณะนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยอำนาจทางด้านภูมิรัฐศาสตร์มันจะอยู่กับคนที่สามารถ เป็นเจ้าของไอ้ความ เข้าใจในเรื่องของศาสตร์ทางด้าน ชีวภาพเนี่ยมากขึ้นเพราะรัฐบาลอังกฤษเนี่ยมีคนเขาชมบอกว่าทำทั้งอย่างเรื่องเกี่ยวกับการบริหารโคโรนาไวรัสล้มเหลวที่สุดยกเว้นอยู่เรื่องเดียวนะคือตัดสินใจลงทุนในเรื่อง life science มาเมื่อ 4-5 ปีก่อนนั้น เพราะว่ามีปัญหาเรื่องโรคระบาดในบางอย่างที่เราเห็นกันในโลกนะเขาก็เริ่มลงทุนแล้วเขาก็ต่อเนื่องมาต่อในที่ออกซฟอร์ดก็ทำกับสวีเดนเนี่ย เป็นแอสตราเซเนกากับออกซฟอร์ดเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เขาถือว่าเป็นตัดสินใจที่ถูกมาก มันผมก็คิดว่าอำนาจทางด้าน geopolitics ต่อไปอนาคตเนี่ยมันคืออำนาจ ของเรื่องสุขภาพเรื่องของ Health Economics และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแปลงสภาพจากการที่เราเคยพึ่งคาร์บอน เป็นแหล่งพลังงานนะครับคือ fossil fuel เนี่ย มาเป็นการพึ่งที่เรียกว่าอิเล็กตรอน เขาบอก from carbon to electron ในที่สุดอนาคตต่อไปเนี่ยก็คือประเทศที่สามารถ digitalize ได้เร็วที่สุดเนี่ย พึ่งไอ้ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือประเทศที่จะสามารถมีกำลังต่อรองได้มากขึ้น แล้วก็นี่ก็คือเป็นทิศทางที่ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ผมเห็น
แต่แล้วถ้ากลับมามองประเทศไทยเราจะต้องทำยังไงที่จะ ทันในความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
ไอ้เนี่ยมันขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี่ขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐาน คือ ทางด้านดิจิทัลเนี่ย โครงสร้างพื้นฐานก็คือมันต้องมีไอ้เครื่องไม้เครื่องมือ ที่ทำให้มีการเชื่อมโยงบรอดแบนด์ ทำให้เกิดได้ 5G ให้ได้เร็วที่สุดซึ่งเรากำลังอยู่ในสภาพนั้นซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องเข้าใจรัฐบาลแล้วก็เห็นว่าเขากำลังทำอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ก็ต้องเปิดโอกาสให้ เอกชนเนี่ยสามารถแข่งขันกันได้โดยเสรีในการที่เข้ามาทำในธุรกิจพวกที่เกี่ยวกับไอทีให้ได้ และมันโยงกับเรื่องของการปฏิรูประบบการศึกษาซึ่งในขณะนี้เป้าหมายการศึกษาชัดเจนคือสมัยก่อนบางทีเราพูดกันค่อนข้างจะ ไม่ชัดเจนนะฮะว่าต้องเรียนรู้จักคิดได้ทำงานเป็นทีม คิดก้าวหน้าคิดอะไรแก้ปัญหาขณะนี้มันชัดเจนเลยเราต้องการ digital know-how ต้องการ digital know-how ต้องการคนที่เขียนโปรแกรมเป็น อ่านโปรแกรมเป็นดีไซน์โปรแกรมเป็น สามารถทำการวิเคราะห์ Analytics ได้รู้จักคำว่ารู้จักการใช้ Big Data ได้เพราะ Big Data มันไม่ใช่เพียงแค่วิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวมันเป็นเศรษฐกิจที่โยงกับ สิ่งแวดล้อมภูมิศาสตร์ การใช้การขนส่งมันเป็นตัวใหญ่มากที่เป็นตัว Big Data คือพวกนี้เนี่ย ขณะนี้ต่อไปก็คือว่าจะต้องมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งทางด้านการ สื่อสารคมนาคมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทางมนุษย์ลงทุนในมนุษย์ที่จะต้องการศึกษาในวิชาชีพเนี่ยอาชีวศึกษาเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งรัฐบาลก็สนับสนุนอยู่แต่มันก็ยังน่าแปลกใจที่เราก็ยังไม่พอ คือในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าในทางนี้ขณะนี้เรามีเทคโนโลยีค่อนข้างดีมากสถาบันเทคโนโลยี ก็ต้องเร่งตรงนี้มากแล้วต้องถมเงินไปตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้การสร้างสถาบันวิจัยขึ้นมาเปิดโอกาสให้คนวิจัยได้ให้รางวัลกับคนวิจัยเก่งๆส่งเสริมเข้าไปศึกษาในต่างประเทศ ทำแบบเวียดนามพยายามดึง นักลงทุนต่างประเทศที่มีความสามารถมาเชื่อมโยงกับเราคือบางครั้งผมก็เข้าใจว่าบางทีคนไทยก็มาตำหนิกันเองว่าโอ้ เราจะทำอะไรก็เนี่ยเวลานี้ส่งออกก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือของต่างประเทศผมว่าคิดงั้นไม่ได้ครับคิดงั้นเราก็อยู่กับที่ไม่ไปไหนเพราะสิ่งที่เราจะเรียนรู้โดยการลัดขั้นตอนได้ก็คือเราเรียนรู้จากต่างประเทศก็เอาเข้ามา จีนเนี่ยเกือบ 100% สมัยที่จีนโตขึ้นมาใหม่ๆเพื่อจะส่งออกให้ได้ 80% เป็นการลงทุนในต่างประเทศเพื่อมาผลิตส่งออกมหาศาลของจีนขณะนี้หลังจาก 80% เดี๋ยวนี้ค่อยๆลดมาเหลือไม่เกินครึ่งเป็นการลงทุนต่างประเทศเพราะจีนลงทุนได้เองอย่างนี้เป็นต้น ของเราก็เหมือนกันครับ เวียดนามเนี่ยเวลาเขาลงทุนในเขตอุตสาหกรรมดิจิทัลเนี่ยต่างประเทศมากันทั้งนั้นเลยดึงกันมาให้เต็มที่เลยแล้วก็จับมือกับของทางด้านเวียดนามแล้วก็ลงทุนกันของเราก็ต้องเป็นแบบนั้นคือของเราเอง ส่งเสริมกันเองก็ดีนะครับมีแหล่ง ทางด้านสถาบันการศึกษาต่างๆช่วยแต่ว่า มันจะไม่ทันการ มันต้องดึงคนข้างนอกเข้ามาแล้วการให้ดึงคนข้างนอกเข้ามาเนี่ย แน่นอนเขามีหน้าต่อรองตอนนี้เรื่องเทคโนโลยีเราต้องยอม
และไม่มีใครปฏิเสธว่าประเทศจีนกำลังสยายปีกในฐานะมหาอำนาจทางเศรษฐกิจไปทุกส่วนของโลก และคำถามที่ตามมาก็คือว่า โลกซึ่งแน่นอนรวมถึงประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียนควรจะรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร
คือจีนเนี่ยมีความเกรงใจอาเซียนค่อนข้างมากนะครับ ผมทำงานกับประเทศจีน เยอะมากโดยเฉพาะ ในช่วง 20 ปีหลังเนี่ย จีนจะเกรงใจอาเซียนค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างจะเกรงใจประเทศไทยมาก โดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราซึ่งจีนให้การเคารพนับถืออย่างสูงสุด มันไทยเนี่ย มีแต้มต่อในการที่จะเป็น คนที่เชื่อมคือผมเคยเรียกว่า ไอ้ heartland ของ อาเซียนเนี่ยคือเขตเนี่ยเขตลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย และตัวสำคัญของ heartland ที่เป็นตัว fulcrum ของมันเนี่ยคือประเทศไทย นะครับเป็นประเทศเดียวที่เป็น อิสระเสรีอยู่ตลอดเวลาและเป็นประเทศที่เชื่อมโยงได้รอบตัว และเป็นประเทศที่สามารถเชื่อมโยงกันได้กับประเทศจีนอย่างเสมอภาค อย่างได้เสมอภาค แล้วมีเชื้อชาติที่เชื่อมโยงกันได้อย่างดียิ่ง จีนเขาน้อยใจหลายครั้งตอนน้ำท่วมใหญ่ของเมืองไทย10 ปีที่แล้ว จีนไปหาเกาหลีไปหาญี่ปุ่นไปหาที่ยุโรปจีนเขาบอกปีหนึ่งเขาน้ำท่วมเป็นร้อยๆแห่งในบ้านเขาเนี่ย บอกมาได้เดียวเนี่ยเขาจะส่งทั้งทีมทั้งอะไรมาช่วยอย่างดียิ่งเลยไม่มีใครติดต่อไป ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปฮอลแลนด์ เขาเคยบอกผมมาผมก็ คิดว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย จีนน่าจะเป็นคนที่ช่วยเราได้แล้วเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่มาระดับสูงมากระดับเยอรมนีระดับอเมริกาซึ่งเราอาจจะไปไม่ถึงแต่เทคโนโลยีของจีนเนี่ยโดยเฉพาะทางด้าน renewable ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเราในอนาคตต้องลงทุนมากมากอีกเยอะเลย renewable ของเราเราต้องมีเป้าหมายเลยว่าใน ปีในอนาคตเนี่ยเราจะไปถึง 10-20% ของการใช้พลังงานเป็น renewable แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยจีนจะเป็นคนช่วยเราได้อย่างดียิ่งเพราะผมคิดว่าอำนาจเนี่ยของจีนที่จะเหนือขึ้นมา ไม่ใช่อำนาจทางแสนยานุภาพหรือเศรษฐกิจหรือการค้านะเป็นอำนาจทางเทคโนโลยี นะครับฉะนั้นพระจีนเขาพูดถึงปีอะไรผมจำไม่ได้ 20-30 เลยทำนองเนี่ยว่าจะเป็นปีของจีน Made in China เนี่ยที่อเมริกากลัวมากเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยครับไม่ใช่เรื่องอำนาจทหารมันเป็นเรื่องอำนาจเทคโนโลยี ซึ่งทรัมป์เนี่ยที่พยายามกดดันจีนไว้ที่ทำร้ายหัวเว่ยทำร้ายใครต่อใครที่เป็นเรื่องเทคโนโลยีก็เพราะเกรงกลัวตรงนี้หมดอย่างอื่นเรื่องอื่นจีนเสมอได้หมดไม่มีปัญหาอะไรแต่เทคโนโลยีเมื่อเสมอแล้วเนี่ย เขากลัวมากอเมริกา
ท่าทีของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อจีน ยังเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว สหรัฐยังมองจีนว่าเป็นคู่แข่งและเป็นภัยคุกคามด้วยซ้ำ นี่คือความท้าทายสำหรับประเทศเล็กๆอย่างไทยในการวางตัวระหว่างสองขั้วมหาอำนาจนี้
นโยบายของอเมริกาเรื่องจีนเป็น bipartisan อยู่แล้วนะครับคือทุกคนก็เข้ามาก็ไบเดนก็ไม่ได้เปลี่ยนเพียงแต่ว่าไม่ได้ลุกคาดเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ ผมเข้าใจว่าทางจีนก็พยายามที่จะ ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทำไว้กับอเมริกา แต่คุณเทพชัยคงเห็นนะว่าขณะนี้จีนเนี่ยก็หันไปเล่นกับยุโรปมากขึ้น สีจิ้นผิงเพิ่งลงนาม ใน China EU Investment Agreement ในทำนองอย่างเงี้ยนะชื่ออะไรก็อย่างเงี้ย China EU Agreement on Investment เนี่ย CAI เนี่ย กับ EU ไป ก็จีนก็เตรียมตัวอยู่แล้วที่จะ พยายามจะ balance ระหว่าง อำนาจโลกของอเมริกายุโรปของเอเชียของจีนอินเดีย จีนก็พยายามที่จะ balance กับอินเดียค่อนข้างมากนะครับการที่จีนทำ Belt and Road เนี่ย ก็มองได้หลายแง่ ผมเขียนหนังสือไปเล่มหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเรื่อง Belt and Road ให้กับรัฐบาลจีนเนี่ย ผมก็มองว่ามันเป็น global governance อันใหม่ที่จีนต้องการจะมีบทบาทในการกำหนดทิศทางของภูมิรัฐศาสตร์โลกมากขึ้นโดยเฉพาะในเส้นที่ วิ่งผ่านถนน ทางจีนตะวันตกไปเข้ายุโรป แล้วก็วิ่งในทางด้านทะเลข้างล่างที่ผ่าน ช่องแคบมาลากาเราแล้วก็ไปสู่ Indian Ocean แล้วก็ไปเข้าเมดิเตอร์เรเนียนทางนู้น คือทั้งหมดอันนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างกลุ่ม ไม่เป็นทางการที่มีอะไรคล้ายๆกับสหประชาชาตินิดหน่อย ที่ทำให้จีนสามารถกำหนดทิศทางได้มากกว่าจะไปที่สหประชาชาติหรือองค์กรระหว่างประเทศอันไหน ก็จะ มีหลักมีประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นอินเดียเท่านั้นที่คิดว่าเขา ห่วงว่า Belt and Road เนี่ย จะมาล้อมกรอบเขาที่เขาบอกว่าเป็น Rings of Pearl ที่มาล้อมกรอบเขาก็ ผมคิดจริงๆว่ามันไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นเร็วนักเพราะว่าเรื่องแสนยานุภาพทางการทหารเนี่ยเวลานี้ในอนาคตต่อไปเนี่ยผมคิดว่า มันไม่ช่วยอะไรประเทศจีนเลยถ้าหากว่าประเทศจีนไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูคนได้ดีแล้วก็สามารถมีเพื่อนฝูงที่มาช่วยได้จีนจะไปเป็นคนเดียวเป็น ผู้ใหญ่ในโลกไม่ได้หรอกครับต้องมีเพื่อนฝูงยอมรับเพราะกับอินเดียเนี่ยผมก็เห็นหลายครั้งว่า เขาพยายามผูกมิตรมากสีจิ้นผิงเนี่ยเคยเชิญโมดีไปพบเนี่ย แล้วก็เขาก็บอกโมดีว่าแทนที่ผมจะให้คุณไปพบผมที่ปักกิ่งคุณเห็นไหมผมพาคุณมาพบที่ ตอนนี้ผมนึกชื่อเมืองไม่ออกนะแต่เข้าใจว่า เป็นเมืองอยู่ทางใต้ของจีนลงมาหน่อยนะตอนนี้นึกชื่อไม่ออกแต่ว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวที่เป็นผู้นำประเทศอื่นที่ผมให้มาพบที่นี่เขาพบแบบแสดงความเปิดอกมาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อาเซียนเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะ สามารถช่วยเป็น honest broker ได้ที่ดีที่สุด เราหนีจีนไม่ได้เพราะเราย้ายบ้านไม่ได้ สหรัฐกับอาเซียนก็เป็นมิตรเก่ากันมานานเพราะฉะนั้น เราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำให้ดีที่สุดที่ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย โดยที่เราเป็น centrality เพราะผมถึงได้เน้นตลอดเวลาเนี่ยคุณเทพชัยจะเห็นว่าผมเน้น centrality ของอาเซียนเนี่ยเพราะต้องการให้อาเซียนเนี่ยเป็น honest broker ให้ได้ที่
เป็นแกนกลางในการ
ครับ คน600กว่าล้านคน650ล้านคน ไม่ได้ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของจีนแต่อำนาจการซื้อไม่ได้แพ้เท่าไหร่เลยนะครับและเทคโนโลยีต่อไปอนาคตกำลังในด้านการค้าไม่ได้แพ้อเมริกาเลย เทคโนโลยีอีกหน่อยก็พอสู้กันได้หมดเพราะฉะนั้น เราสามารถใช้ diplomacy เนี่ยเป็นตัวซึ่งมาสร้างจะเป็น soft diplomacy เป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ ไม่จำเป็นต้องเล่นฮาร์ดแวร์กันมากมายนัก ทุกประเทศก็เหมือนคิสซินเจอร์พูดกับเราอยู่เรื่อยๆนะครับไม่มีใครเป็นเพื่อนคุณจริงมีแต่คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกับคุณนั่นนะ ผมมีผลประโยชน์กับคุณผมก็เอาคุณด้วยแต่ว่าผมไม่มีประโยชน์ผมก็อย่างว่า sideline คุณไปเพราะผมก็คิดว่าจีนก็คิดเหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับพวกเรา นะครับถ้าพวกเราในอาเซียนเกาะกันติดเนี่ย10ประเทศเนี่ยเรามีพลังสูงมาก แล้วเมื่อเราทำอาเซียนขึ้นมาเป็น10+5เป็น10+6คืออยากให้รวมอินเดียด้วยเนี่ยมันยิ่งเป็นพลังใหญ่เลยที่เราจะใช้ในการที่ไปเจรจาเป็นตัว centrality และ honest broker ได้ที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในการพัฒนาเศรษฐกิจได้ เพราะฉะนั้น ผมยังคิดอยู่ว่ามัน ไม่เหลือบ่ากว่าแรงแน่ที่จะรักษาไอ้ centrality ตัวนี้เอาไว้ แล้วก็ระมัดระวังทั้งจีนและสหรัฐสหรัฐก็มีดีไซน์คล้ายกันแต่เพียงแต่สหรัฐเนี่ยจะมี presence ที่นี่ยากยกเว้นยกกองทัพเรือมาที่นี่ แต่จีนเนี่ยเขาสามารถย้ายคนมาอยู่ได้ตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องพยายามที่จะพูดกับจีนได้เมื่อ สิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะให้พูดเมื่อสักครู่ผมไม่ได้ทันได้พูดก็คือเรื่องของการที่ดูแลเรื่องลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะ test กับเมืองจีนได้ว่าเรารวมกลุ่มกันให้ได้นะครับลุ่มแม่น้ำโขงเวลานี้กำลังมีปัญหามาก น้ำขึ้นลดลงเป็นหลายๆเมตรเลยแล้วก็การปล่อยน้ำของจีนจาก แม่น้ำลานช้างลงมาเนี่ย จีนมีเขื่อน 7-8 เขื่อนข้างบนเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาข้างล่างว่าคณะกรรมการ กรรมาธิการลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยต้องทำงานมากกว่านี้ในการที่จะพยายามที่จะ ไม่ใช่กดดันจีนกดดันจีนไม่ได้อยู่แล้วแต่ต่อรองจีนให้เข้าใจปัญหาเราว่าเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมที่คุณกำลังทำลายพวกนี้นะเสียงของเราที่ดังขึ้นหรือ NGO ที่ดังขึ้นจีนต้องฟังพวกนี้นะแล้วพวกเราต้องช่วยกันพูดแล้ว UN ต้องช่วยกันพูดว่า ถ้าเผื่อจีนจะดูแลเขตนี้ให้เป็น Belt and Road เป็นพวกจีนเนี่ยจีนต้องมาทำให้เรื่องน้ำนี้ด้วยไม่ใช่สร้างแต่รถไฟเร็วด่วนลงมาอย่างเดียวแต่ว่าต้องช่วยดูแลทางด้านลุ่มแม่น้ำโขงนี้ให้เป็นที่การแชร์ผลประโยชน์ด้วยกันได้ด้วย
อเมริกากลับมาแล้ว นี่เป็นคำประกาศของประธานาธิบดีโจไบเดน แต่การกลับมาของอเมริกาอีกครั้งจะมีความหมายอย่างไรต่อประเทศในเอเชียและแปซิฟิก
เขาจะทำสองอย่างใช่ไหมเขาก็จะทำให้ Summit of Democracy ก่อนที่เขาวางแผนกันอยู่ว่า เขาจะเชิญคนมาประชุมใครมาก็ถือเป็นพวกเขาเขาก็จะมาเชียร์กันว่านะพวกนี้คุณคือพวกคนดีเป็นพวกเดียวกับผมคุณเป็นพวกประชาธิปไตยอันนี้ก็เราก็คงต้องพยายามที่จะมีส่วนเอี่ยวให้ได้ว่าเราก็มีส่วนด้วยนะครับ เขาก็จะทำเรื่อง Indo-Pacific นะครับซึ่งอาเซียนเนี่ยดีมากเลยมีทางออกร่วมกันว่า ก็จะเป็นอินโดแปซิฟิกในแบบของอาเซียน นะครับเป็นทำเขาใช้ชื่ออะไรไม่ทราบแต่ว่าชื่อยาวๆเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตามมุมมอง ของอาเซียนซึ่งไม่ ประเด็นของมันคือไม่ exclude จีน นะครับจะเป็นอินโดแปซิฟิกอะไรไม่ว่าอะไรเลยแต่ว่าจะไม่เอาจีนตัดออกไป นะครับแล้วก็เรื่องประการที่3เนี่ยทำงานกับ จีนให้ได้ ในเรื่อง Belt and Road ในหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยผมย้ำในเรื่องของการที่ว่า Belt and Road เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีจีนเป็นคนเริ่มต้น ownership เนี่ยจีนต้องไม่คิดเป็นของตัวเองต้องยกให้กับกรรมการเป็น governance board เนี่ย board of governance เนี่ยเป็นคนช่วยกันดูซึ่งมี10กว่าประเทศที่เขาจะช่วยกันเนี่ยพวกนี้ต้องช่วยกันดูแลให้ Belt and Road เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สร้างไอ้ global governance ซึ่งอาจจะเป็น partial ก็ตามเนี่ยให้มันช่วยแชร์กันได้ในการที่ทำให้ infrastructure มันมาเป็นผลประโยชน์ร่วมกันให้ได้
และทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงที่โลกต้องเผชิญในสายตาของคุณศุภชัย พานิชภักดิ์ อดีตผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกและอดีตรองนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดนี้ก็คือทันโลกกับ Thai PBS World วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ